สวัสดีครับลูกค้าราชการทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนําเครื่องพ่นหมอกควันที่ผ่านคุณลักษณะของกรมบัญชีกลางและสํานักงบประมาณนะครับว่ามีเครื่องอะไรที่ผ่านคุณสมบัติของกรมบัญชีกลางและสํานักงบประมาณนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนําเครื่องพ่นหมอกควันยี่ห้อ a e r o f o a AT 3 5จากประเทศเยอรมันนะครับก็คือเครื่องนี้นี่เองครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ ช้ระบบปั๊มมือนะครับโดยที่ตัวเครื่องมีความแข็งแรงทนทานสามารถใช้งานได้นานนับ10ปีเลยนะครับเป็นถังกันเว็ชนิด304นะครับซึ่งมีความแข็งแรงคงทนสามารถทนต่อการกัดกร่อน,น,น,นของสารเคมีได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแทงใส่น้ํามันเชื้อเพลิงนะครับครับก็จะใช้เป็นน้ํามันเบนซิน95นะครับหรือว่าแก๊สโซฮอล95นะครับตัวนี้นครับตัวเครื่องก็ออกแบบมา มีความแข็งแรงทนทานใช้งานได้นานนะครับแล้วก็มีสายสะพายเอาไวส้สะพายเวลาที่คนพ่นเนี่ยถือนานๆน,นะครับก็จะมีสายสะพายไว้ตรงนี้นะครับอามาต่อกันเลยนะครับว่าเครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่องที่ผ่านคุณลักษณะของกรมบชีการและสํานกงบประมาณนะครับเพราะว่าตอนนี้สํานักงบประมาณได้ประกาศใช้สเปคเครื่องพ่นหลอกควันชนิดใหม่นะครับมีราคากลายอยู่ที่7 5 0 0 0ื่นบาทน,นะครับ โดยสามารถดูได้ที่หนังสือบัญชีราคามาตรฐานครื่อพ่นนะครับก็คือเรื่องนี้นี่ครับเปิดไปที่หน้า28นะครับอ่านี่นะครับจะมีราคาของเครื่องพ่นบอกฟันราคา75,000บาทระบุอยู่นะครับเนี่นครับตามหน้า28นะครับโดยสเปคเราจะดูได้ที่หน้า93นะครับนี่ก็จะเป็นสเปคนะครับ 993เดี๋ยวมาดูสเปคกันเลยนะครับแต่ละข้อของที่ทางสำนักผู้ประมาณกำหนดนะครับว่าตรงกับตัวสเปคของตัวเครื่องนี้หรือเปล่านะครับเราไปดูกันเลยนะครับข้อแรกนะครับมีหัวฉีดนอสเซหรือวาลควบคุมอัตราการไหลซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนอันตราการไหลได้สามารถควบคุมอัตราการไหลได้คงที่ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนอันตราการไหลได้นะครับโดยที่ใช้ เราจะมาดูกันนะครับตรงนี้ก็จะมีหัวฉีดอยู่ขนาไหนนะครับของตัวเครื่องหัวฉีดนอ t โซหรือว่าควบคุมอัตราการไหลก็คือตรงนี้นะคะรับอ่าตัวนี้เป็นการควบคุมอัตราการไหลของตัวเครื่องนะครับเปิดแล้วก็ปิดตรงนี้นะครับนี่ครับซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนอันตราการไหลสามารถควบคุมอัตราการไหลได้คงที่ก็สเปคข้อแรกก็ผ่านนะครับเครื่องตัวนี้มาดูข้อที่2นะครับ ถังบรรจุสารเคมีเป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีหรือตัวทาละลายอื่นๆและมีปริมาณบรรจุสารเคมีได้ไม่น้อยกว่า4วิตอ่าก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เครื่องตัวนี้ทําด้วยวัสดุตันเลิ304นะครับซึ่งทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมีและสามารถบรรจุสารเคมีได้6วิต เครื่องตัวนี้ก็ผ่านนะครับข้อ2ข้อ3นะครับถังบรรจุน้ามันเชื้อเพลิงเป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดก่อนของน้ํามันเชื้อเพลิงและมีปริมาณบรรจุน้ํามันเชื้อเพลิงได้ไม่น้อยกว่า1ึงลิตรอ่ะก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้เหมือนกันครับก็เป็นแผงเหล็เหมือนกันนะครับโดยที่ตรงนี้ก็เป็นวัสดุที่ทนต่อการกัดก่อนของน้ํามันเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็ตัวนี้จุได้1 2ถึงลิตรครับต่าตัวนี้ก็ ผ่านสเปคนะครับข้อ4นะครับมีโลหะป้องกันความร้อนปุ่มข้อพ่อนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสบก็คือตัวนี้ครับโลหะตัวนี้ เครื่องนี้หุ้มประมาณ80%นะครับจะเป็นกำหนดไว้50แต่เครื่องของเรากำหนดไว 8, 80้80 8ก็ผ่านสาเป็นการทบข้อสีข้อ 5. ขนาดของะองสารเคมีดอกเดไซส์ที่เครื่องพ่นเขิดได้ต้องมีค่า VMD ไม่เกิน30ไมครอนข้อน,นี้ก็เครื่องตัวนี้ไนดะ้ทดสอบกับผู้วิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีค่าอองฝอยที่ขนาดต่ำกว่า30ไมครอนนะครับเครื่องตัวนี้ และมีค่าความสม่ำเสมอของการผลิตละอองของสารเคมีสเปรดไม่เกิน2ตัวนี้ก็ส่งเชสที่กมรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเหมือนกันนะครับก็มีค่าสเปรไม่เกิน2เหมือนกันครับโดยวันที่อัตราการไหลไม่ถึ่ายั่บ24่วิตต่อชั่วโมงถูกต้องครับที่ระยะ2เมตร จากหัวพ้นและต้องมีหนังสือรับรองจากบริษัทการแพทย์หรือหน่วยงานที่ได้รับรองจากโครงการอนามัยโลกก็คือนี้ก็ผ่านการรับรองจากบริษัทการแพทย์น,นะครับก็ถือว่าผ่านสเปคข้อห้าน,นะครับครับผมข้อ 6. ข้อสุดท้ายเครื่องพ่นต้องเป็นเครื่องที่อยู่ในสายการผลิตไม่ใช่เครื่องดัดแปลงเพื่อให้ได้ตามคุณลักษณะ และมีแหลกผลวิทที่ชัดเจนนะครับเป็นเครื่องที่อยู่ในสายการผลวิตนะครับไม่ได้มีการดัดแปลงที่เมืองไทยนะครับเป็นสายการผลวิตย์ร้อเรเซ็นนะครับแล้วก็มีแหลงผลวิทที่ชัดเจนนะครับก็ทางสำนักงบประมาณได้กำหนดคุณลักษณะของเครื่องพ่นไว้หข้อด้วยกันครับเครื่องตัวนี้ก็ผ่านสเปคค,ครบทั้งหข้อเลยนะครับตัวนี้ก็สำหรับลูกค้าทางรัชการเทศสวลอบต,อบ,ตอบจวพสทหน่วยงานอนามัยหน่วยงาน,านราชการต่างๆนะครับก็สามารถเอาเครื่องพ่นบอกควันแอร์ AT ทสามไปตั้งสเปคได้เลยนะครับโดยเราสามารถตั้งสเปคได้อยู่ที่7จ0 0หื่นะครับโดยที่ทางลูกค้าสามารถเช็คได้ในหน้าที่28นะครับหน้าที่28ข้อ12.5เครื่องพ่นหมอกควันสไปรย์ใหม่ที่ใช้งานในสาธารณสุขเนี่ยครับพสองจุดห้าอ่านี่ครับ,นนรบจะตั้งงบได้เจ็ดหมื่นห้านะครับครับผมโดยที่สเปคก็สามารถดูได้ที่หน้าเก้าสิบสามนะครับอันนี้ก็จะเป็นสเปคครับผมก็สำหรับลูกค้าที่สนใจจะสั่งซื้อ ตามคื้นพันตามกระบชีการตามสารัพุ่มประมาณที่ซื้อแล้วถูกต้องตามที่หน่วยงานกําหนดนะครับทางบริษัทเอลิชพ็อกเกอร์ประเทศไทยจํากัดก็แนะนําเพื่อ้งพ่นหมอกควัน แอนโว่บอกเอทสามสิบห้าตัวนี้นะครับทางบริษัทเราก็มีการรับประกันสินค้าเต็มหนึ่งปีนะครับโดยบริษัทเราสามารถจัดส่งสินค้าได้ให้กับหน่วยงานทุกหน่วยทั่วประเทศนะครับเราสามารถส่งได้หมดเลยรวมถึงเรามีเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญลงสาธิตหน้างานพร้อมกับสอนวิธีการใช้หน้างานให้เจ้าหน้าที่ของทางหน่วยงานใช้งานเป็นนะครับแล้วเราก็จะมีบริการหลักการขายนะครับสําหรับลูกค,ค้าที่แล้วเราก็จะมีบริการหลักการขายรับลูกค,ค้าทุกหน่วยนะครับถ้าเครื่องเสีย สามารถส่งมาซ่อมที่บริษัทได้เลยครับแล้วเราก็มีการบริการหลังการขายสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับเวลาที่เครื่องเสียเครื่องมีปัญหาเราก็จะมีสำรองอะไหล่ไว้ทุกชิ้นเลยนะครับเพราะว่าเครื่องเราเนี่ยเรามีการสำรองอะไหล่ไว้ทุกตัวเลยครับคาร์บูเรเตอร์ท่อสูบตะแกรงถังน็อตอุปกรณ์อะไหล่เรามีสำรองครบทุกชุดเลยครับเวลาที่ลูกค้าชุดไหนเสียตัวไหนเสียสามารถถ่ายรูปมา เรามีอะไร้สำรองให้กับลูกค้าทุกชิ้นทุกส่วนเลยนะครับก็ซื้อกับบริษัทเอพิสฟ็อกเกอร์ประเทศไทยจำกัดได้เลยนะครับให้กับหน่วยงานราชการมายาวนานหลายปีนะครับก็มีการซวิสด,ดูแลหลังการขายมีการหลังการขายมีการสาธิตหน้าง,งานบริษัทเราก็ทําตามสเปคท,ที่ทางบัญชีราคามรตรฐานู้ปันกรมบัญชีการแัะสำนักงบประมาณระบุไว้นะครับก็ซื้อกับบริษัทเราก็ซื้อได้อย่างถ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลยนะครับสวัสดีครับ